ขอเชิญร่วมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดบ้านเนินสง่าตำบลซับพุทราอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์วันที่ 26 ธันวาคม 2567 ถึง 4 มกราคม 2568 ร่วมเป็นเจ้าภาพมีดตัดหวายลูกนิมิตทองคำเปรียวและเปิดรับสมัครบวชนาคหมู่วันที่ 26 ธันวาคมถึง 4 มกราคมเชิญร่วมทำบุญปิดทองลูกนิมิตวันที่ 4 มกราคมเวลา 9:09 น.พิธีตัดหวายชมฟรีมหรสพทุกค่ำคืน 26 ธันวาคมพบนักร้องขวัญใจคนอกหักดอกรักดวงมารา
คันอายบ่เมา คือสิบ่โทรมา กินเหล้าแล้วจังโทรหาเอิ้นให้มาเป็นเพื่อนแก้เหงา บ่มีดีกรี คือสิบ่คิดฮอดเฮา
27 ธันวาคมเชิญมาร่วมสนุกสนานกับรำวงย้อนยุควงใหญ่
สายลมโบกพริ้วโบกพริ้วพันปลิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไว้วัน จากมาหลายปี
28 ธันวาคมสนุกสุดเหวี่ยงกับตลกหญิงมาแรงเฟิร์สพรชิตา
เอามาน้องมาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโย่พี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปและที่เมืองบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บอย
29 ธันวาคมพบนักร้องสาวสุดเซ็กซี่โบซุปเปอร์วาเลนไทน์
ลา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 มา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 ออกมาเต้นซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญรวมใจสนุกกันทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์
30 ธันวาคมสนุกสุดมันเต็มวงกับ JT Band เพชรบูรณ์
พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
31 ธันวาคมส่งท้ายปีเก่าร่วมสนุกสนานกับรำวงย้อนยุควงใหญ่
พี่คอยหน้านวลมาลวงขบวนลูกทุ่งกลองยาวปะแป้งหน้าขาวแล้วมาลำกับสาวโซภา พอตัวละเจงโตนั่นเขาก็โชว์ผ่านไปบ้านฉันนี่สาวไว้
1 มกราคมต้อนรับศักราชใหม่พบลูกทุ่งหมอลำแห่งแดนอีสานลูกแพรอุไรพร
ยศแค่จ้าวาสนาบ่ได้ติดดาวแง่งเก่าเก่ารองเท้าบ่ได้ขัดมันปืน38ที่สนิมบ่ค่อยใช้งานชีวิตราชการผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไทย
2 มกราคมสนุกสุดแซ่บกับเจนซุปเปอร์วาเลนไทน์
มัวมาซึมมาเศร้าทำไมจะมัวมาเห เหงาทำไมชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ จะมัวมาคิดให้ลบทำไม จะมัวซีเรียสทำไม มามามาเต้นกันเถอะ ปลดปล่อยชีวิตให้มันสนุกลุกขึ้นมา
3 มกราคมเต็มอิ่มเต็มรสกับตัวแม่หมอลำบัวผันทั้งโส
สวรรค์บัญชาหรือว่านรกเป็นใจ ที่ทำลงไป เพราะใจมันปรารถนา
ติดต่อสอบถามร่วมทำบุญได้ที่พระอธิการสมชายสุมโนเจ้าอาวาส 095-165-0521 ผู้ใหญ่พิเชษฐ์กลมเกลี้ยง 080-117-0877 ผู้ใหญ่พิชัยจันทอง 097-342-2519 วยาวัจกรอรุณบุญพึ่ง 085-602-4941 ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับศักราชใหม่ทำบุญเสริมสิริมงคลร่วมงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวันที่ 26 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 4 มกราคม 2568 ณ วัดบ้านเนินสง่า ตำบลซับพุทรา อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์
สวัสดีสวัสดีปีใหม่ สดใสรื่นเริงลาที่ปีเก่าที่เพิ่งจะผ่านพ้นไป
ขอให้ไทยเราผ่านพบแต่สิ่งดีๆ
โชคร้ายโรคภัยอย่ามีเข้ามากล้ำกลาย
มองแววตาทุกคนล้วนมีความสุขเกษมเปรมปรี
ใครเคืองกันแค้นกัน